ผมชื่อพันประภพปิยะรัตนวรสกุลครับ นักศึกษาปริญญาเอก วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตครับ หลังจากการหาข้อมูลนะครับ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมีหลักสูตรที่สามารถตอบโจทย์ต่อความต้องการในการพัฒนาตนเอง รวมทั้งการพัฒนาต่อยอดทางด้านความสามารถที่ก้าวทันทางด้านเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลและมีหลักสูตรที่ทันสมัยเหมาะสมกับสภาวะการในสภาพปัจจุบันครับ หลักสูตรปริญญาเอกของวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ สามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการนอกเหนือจากให้ความรู้ในด้านวิชาการแล้วยังมุ่งเน้นในการสร้างศักยภาพของตนเอง รวมทั้งยังมุ่งการสร้างประโยชน์ในส่วนรวมในภาคสังคม แล้วก็สามารถต่อยอดขึ้นไป แล้วก็องค์ความรู้โดยรวมเนี่ยครับไม่ได้จำกัดเฉพาะอยู่แต่ในห้องเรียนเท่านั้น พื้นที่ของการศึกษาความรู้ในวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมของเรานะครับ มันเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างทุกสาขาวิชา รวมทั้งพื้นฐานความรู้ไม่ว่าจะหลากหลายสาขามาจากองค์ความรู้หน่วยไหน พอมาอยู่ที่นี่เราสามารถที่จะร่วมกันสร้างเป็นหลักสูตรใหม่ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ต่อยอดขึ้นไปให้เกิดการพัฒนาได้ครับ วิชาสำคัญสำคัญนะครับ โดยพื้นฐานแล้วก็จะเป็นทางด้านของผู้นำเพราะแน่นอนว่าระดับปริญญาเอกแล้ว เราต้องเสริมศักยภาพทางด้านความเป็นผู้นำนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วทางด้านหมวดวิชาการแล้วก็ยังมีวิชาเกี่ยวกับทางด้านสังคมศาสตร์ ทฤษฎีเบื้องต้น รวมทั้งในเรื่องของระเบียบวิจัย แต่สิ่งที่น่าประทับใจแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ ผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งนักศึกษาในทุกๆระดับนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะปริญญาเอก ก็คือวิชาที่เกี่ยวกับด้านการพัฒนาตนเอง รวมถึง สภาวะการในปัจจุบันยกตัวอย่างเช่น วิชาที่เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจดิจิตอลหรือแม้กระทั่งเรื่องของนวัตกรรมของสังคมที่จะสามารถนำไปต่อยอดพัฒนาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชน ภาคสังคม หรือแม้กระทั่งในระดับการเมืองระดับประเทศยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ